Codashop ເວັບເຕີມເກມທີ່ດີທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວ ສະດວກວ່ອງໄວປອດໄພ ມີບໍລິການເຕີມເກມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເກມ Free Fire พี ยู บี จี Mobile และเกมอื่นๆอีกหลวงหลาย สามารถเติมเกมด้วยตนเองอยู่ที่บ้านผ่านบัตรเติมเงินที่ให้บริการ สำหรับใครที่เติมเกมบ่เป็นสามารถเข้าไปเบิ่งวิธีการสอนเติมเกมได้ ส่วนลิงก์วิธีการสอนเติมเกมและลิงก์เว็บเกมข้อยได้ปะไว้ในคำอธิบายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเคเนาะเจ้าสบายดีเนาะก็มาพบกับไอโออีกแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ามาในมื้อนี้ไอมี ไอ ดี ของคักคักๆของเทพเทพๆมาแนะนำเนาะหัวคาบุกิและเลื่อนขั้นทุกซีซั่นเลเวลเจ็ดสิบปลายขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันค่า status ทุกคน ไอ ดี นี้เลื่อนขั้นทุกซีซั่นเนาะ ไอ ดี นี้เนาะบ่มีซีซั่นใดที่จะบ่เลื่อนขั้นเนาะตั้งแต่เล่นมาแล้วว่าโอ้โหและก็เลเวลเจ็ดสิบสี่ทุกคนและก็ยอดกดไลค์ หกพันห้าร้อยสี่สิบหก ไลค์เนาะทุกคนเนาะ อ่าทางด้านโปรไฟล์เนาะเล่นทีมสังหารไปกว่า สองหมื่นหกพัน เนาะ และก็จำนวนที่ได้ที่หนึ่งแม่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ้โห ไอ ดี นี่ถือว่าเทปเติบนะทุกคนมีหัวคาบุกิอีกมีกระทะอันนี้อีกทุกคน อ่าแต่ของมันจะเทปกว่านี้ถ้าหากได้ไปเบิ่งทางด้าน skin ปืนนะทุกคนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปเบิ่งทางด้าน skin ปืนกันเลยเนาะ skin ปืนกลับมาเบิ่งทางด้าน เอ็ม สิบสี่ เนาะเอ้ยบ่แม่น เอ็ม โฟร์ ว่ะ เอ็ม โฟร์ มีอยู่สี่ skin ทุกคนทางด้าน เอ เค มีอยู่เจ็ด skin เนาะมี เอ เค ขาว เอ เค Evo สีฟ้าเนาะ เอ เค Bumble Bee เอ เค Dead Eye เอ เค สีส้ม โอ้โหมีกันถึงเจ็ด skin เนาะห้า หก เจ็ด skin กันเลยเนาะกลับมาเบิ่งทางด้าน เอ็ม สิบสี่ ทุกคน เอ็ม สิบสี่ มีอยู่ห้า skin เนาะทางด้าน เอ็ม สิบสี่ เนาะและที่พลาดไปบ่ได้เลยเนาะสกาไททันเนาะทุกคนเนาะสกาไททันมีอยู่สอง skin เนาะมีสีเทาแล้วก็มีสีทองเนาะทุกคน แล้วก็มีสกาสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีกากะโหลกสีปลาสลามแล้วก็สีส้มนะทุกคนสีส้มหรือสีเหลืองอย่างสักอย่างเลยแหละเออ และกอซ่ามีอยู่สอง skin เนาะทางด้านกอซ่านะทุกคนเนาะ เอส เค เอส มีอยู่หนึ่ง skin เนาะ เอส เค เอส ฟาร์มาร์มีอยู่เจ็ด skin ทุกคนฟาร์มาร์ เอ็ม สองสี่เก้ามีอยู่สอง skin เนาะ อ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด มีสาม skin ทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนาะนี่มีลั่นสองอีก เอ็ม แปด ทุกคนแล้วก็ เอ็ม หกสิบ ลั่นสองเส้นกันทุกคนมีอยู่ห้า skin เนาะ และทางด้านปืน เอ เอ็น เก้าสี่ มีอยู่สี่ skin กันเลยทีเดียวเนาะทางด้าน เอ เอ็น เก้าสี่ กลับมาเบิ่งทางด้านปืนสั้นเลยปืนลูดกันทุกคน ยู เอ็ม พี มีอยู่เจ็ด skin นะทุกคนนี่มี skin นี่ทุกคน อ่า เอ็ม พี ไฟว์ มีอยู่หก skin เนาะทางด้าน เอ็ม พี ไฟว์ เนาะแล้วก็ วี เอส เอส มีอยู่สี่ skin เนาะ skin นี่ก็ลั่นสองบอกเลยว่าถือว่าโกงหลายเติมเนาะ และ เอ็ม พี สี่สิบ มีอยู่สาม skin เนาะทางด้าน เอ็ม พี สี่สิบ เนาะและกับปืน พี เก้าสิบ เนาะ พี เก้าสิบ มีประมาณสอง skin เนาะทางด้าน พี เก้าสิบ และกับ ซี จี สิบห้า มีอยู่หนึ่ง skin ทุกคน อ่ากลับมาเบิ่งทางด้านปืนลูกซองทุกคนมีลูกซอง อีโว สีเขียวทุกคนเนาะและก็ลูกซอง อ่าโตกะโหลกอีกสักอย่างเนี่ยเนาะลูกซองสกายไลน์ลูกซองมัมมี่เนาะลูกซอง อ่ากากะโหลกเนาะทุกคนและก็ลูกซองเดดไอเนาะ และทางด้านสเปซมีอยู่สอง skin เนาะสเปซและที่คาดไปบ่ได้เลยซองควงทุกคนโอ้โห มี skin ซองควงทุกคน และทางด้าน sniper เนาะปืน AWM มีอยู่สาม skin เนาะปืนคามีอยู่สอง skin ทุกคน และทางด้านปืนสั้นมี Desert เนาะ มีปืน จี สิบแปด บี หนึ่งแปดเอียปืนพกเออแล้วก็ปืนอันนี้แหละ มีประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะ <coughs> และที่คาดไปบ่ได้เลยกระทะมีเกือบทุกอันทุกคนเนาะกระทะเนาะโอ้โห กระทะมีกระทะบักแตงโมเนาะกระทะสีแดงกระทะสีทองกระทะสีดำกระทะ กาอะไรแมงคามเนาะกระทะอันนี้เนาะกระทะอันไม่อยากว่าทั้งหน้าหลังทั้งหลังแดงเลยนะ อ่าแล้วก็มีกระทะทองอีกทุกคนทางด้านข้างเนาะโอ้โหกระทะทองมีถึงสองอันกันเลยทีเดียวทุกคนกระทะทองเนาะ และก็กระทะโตกากะโหลกเนาะทุกคนเนาะและก็กระทะ สีฟ้าเนาะทุกคนทางนั้นมีดหัวตัดมีกันถึงหก skin กันเลยทีเดียวเนาะทางนั้นมีดหัวตัดเนาะไม้เบสบอลมีสาม skin ทุกคนแล้วก็มีคาตานะแถมมาอีกเนาะคาตานะมีคาตานะไฟคาตานะไฟฟ้าทุกคนแล้วก็คาตานะสีฟ้าเนาะทางนั้นคาตานะเนาะ อ่าทางนั้นมัดหม้อมีเนาะกลับมาเบิ่งทางด้านไอวอลมีกันถึงสาม skin กันเลยทีเดียวเนาะทางด้านไอวอลเนาะโอ้โห และอันสุดท้ายก็คือมีหน้าไม้ทุกคนมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปถึงสาม skin แล้วก็มีปืนอีอย่างสักอย่างบูฮูซื่อมาเนาะ เอ็ม จี แอล หนึ่งสี่ศูนย์เนาะมีอยู่หนึ่ง skin ทุกคนบวกระยะเนาะปืนแกตติ้งก็มี skin ทุกคนโอ้โหหน้านี้ถือว่ามี skin ครบเนาะหน้านี้เนาะ เอาว่ะแล้วเราไปเบิ่งทางด้านคอลเลกชันกันเลยเนาะทุกคนเนาะคอลเลกชันก็มีท่าทางหลายเติบเนาะท่าทางมี Baby Shark มีท่ายื่นดอกไม้ท่ามาลองกองก้อยกิงกองกิงกองแก้วแมวน้อยกองก้นอย่างสักอย่างนี่เออมีเอาให้ไปเลือกกันเลยเนาะไอ้กะเว้าไปน่าจะบ่เบิดแล้วก็มีท่าเสกรถทุกคนโอ้โห นี่ท่าเสกรถก็มีเนาะ นี่ท่าตีลังกาแบบ อาร์ ยู เค ก็มีเนาะ ท่าโหยเกลือท่าหัวใจท่านั่งก็มีเนาะ นี่ มีท่าถือว่าหลายเติบท่าเต้นกับหมาก็มีทุกคน โอ้โห ก็มีหลายพอสมควรเนาะกลับมาเบิ่งทางด้านกระเป๋าสะพายเนาะกระเป๋าสะพายก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะกระเป๋าสะพายเนาะ บอกเลยว่ากระเป๋าสะพายของแต่ละซีซั่นนี่มีครบทุกอันเนาะ โหเลื่อนไปน่าจะบ่เบิดหลายเติบว่ะทุกคนเอ๊ ทางด้านกล้องดวงใจก็มีประมาณนี้เลยเนาะทางด้านกล้องดวงใจเนาะยานพาหนะบอกเลย skin นี้ ไอ ดี นี้มี ทางด้าน skin ปืนรถจิ๊บเนาะมีสอง skin มีรถตุกตุกเนาะรถตุกตุกมีสอง skin มี skin รถ อ่าฟอร์รารี่เนาะทุกคนเนาะรถสปอร์ตนี่แหละเออมีอยู่สอง skin เนาะทางนั้นแมงกะไซก็มีสอง skin เช่นกันเนาะและก็รถบิ๊กฟูดมีหนึ่ง skin นะทุกคน นี่รถบรรทุกรถกระบะเฮาก็มีนะทุกคนเนาะรถกระบะมีอยู่หนึ่ง skin และก็สะเทินน้ำสะเทินบกมีหนึ่ง skin เช่นกันเนาะ ทางนั้นแอร์บอร์ดมีแอร์บอร์ดเงินนี่ทุกคนโอ้โหแอร์บอร์ดเงินนี่ไอเบิร์ดไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรเนาะกว่าจะได้มาเนาะแอร์บอร์ดเงินนี่ ทางนั้นแอร์บอร์ดก็มีหลายเติมเนาะทางนั้นแอร์บอร์ดเนาะ โอ้โหเลื่อนไปซ้ำสีไซเนาะทุกคนเนาะโฮมซูซีฟก็มีประมาณนี้เลยทุกคนทางนั้นโฮมซูซีฟเนาะ แล้วก็ภาพพื้นหลังก็มีประมาณนี้เลยเนาะทางนั้นภาพพื้นหลัง เอาว่า ภาพพื้นหลังก็มีประมาณนี้เลยเนาะถ้ากาทางด้านฮูปเนาะทุกคนเนาะฮูปก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ตราเนาะ ตรานี่ก็น่าจะมีครบเนาะทุกคนเนาะตาเนาะ อ่ากลับมาเบิ่งทางด้านตัวละครกันเลยทุกคน ตัวละครก็มีครบๆกันเลยเนาะตัวละครหลักๆก็มีแคลรี่ฮายาโตะฮายาเตะอัลโนโทราอันฟาโรเอล็อกเอเล็กโจเซฟรอล่าโมโคบลาบลาบลางอคงเมฆโอ้โหหลายเติบทุกคน นี่มีประมาณนี้เลยตัวละครใดที่ยังบ่ทันได้มีก็สามารถไปเติมซื้อเพิ่มเอาได้เนาะโอ้โหแต่สำหรับไอบอกเลยว่าบ่จำเป็นต้องเติมอย่างแล้วเนาะสำหรับ ไอ ดี นี่ซื้อไปจบเนาะโอเคเลยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเราไปเบิ่งสุดกันเลยทุกคนเนาะ
É hora do show.
ทางด้านสุดกะ ทางด้านหัวก็มีประมาณนี้เนาะทางด้านหัวเนาะ หมวกนี่มีหน้ากากเอ้ยมีทรงผมสีขาวทุกคน ทรงผมสีขาวนี่ แต่งกับหนวดนี่ก็มีทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่เนาะใส่แบบนี้ไปเนาะคือพวกนักแข่งเขาใส่เลยเนาะนี่มีผมจุกอีกคน มีประมาณนี้เลยเนาะ เอาวะเดี๋ยวจะให้ใส่ไปเบิ่งสุดกันแต่ละอันทุกคนมีหมวกฟางลูฟี่ก็มีเนาะ อ่าคาบุกิก็มีทุกคนขาดไปบ่ได้เนาะสกินนี่คาบุกิเนาะนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ว่ะ โอ้โห แล้วก็มีสกินนี่เส้นกันทุกคนคาบุกิเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าคาบุกิอย่างอันนี้ก็ โหแต่ละสุดนี่ก็ถือว่ามีครบๆกันเลยทีเดียวนะทุกคน อ่าเลื่อนกันไปเบิ่งเนาะมีหน้ากล้องหน้ากากเนาะมีหมวกกันน็อกป้องกันชีวิตอีกทุกคนหมวกกันน็อกก็มีเนาะ หน้ากากโจ๊กเกอร์ก็มีเนาะ นี่สุดนี่ก็มีเส้นกันเนาะ นี่สุดกระต่ายก็มีทุกคนสุดกระต่าย เอาอะมีหน้ากากอันนี้เนาะโอ้โห ให้ไปเลือกไซส์กันเลยนะทุกคนกลับมาเบิ่งทางด้านสุดเนาะ สุดก็มีประมาณนี้เลยเนาะทางด้านสุด อ่าสุดมีประมาณนี้เลย เลื่อนไปเลื่อนไปเนาะตอนนี้ นี่ สุดมีประมาณนี้มีสุด Heroic ซีซั่นที่สี่ทุกคน Heroic ซีซั่นที่สี่เนาะ นี่เลื่อนลงไปเลยทุกคน ไอ ดี นี้บอกเลยว่าเล่นมาหลายเติบแล้วก็สุดกีฬานี่มีครบเซตเลยเนาะสุดกีฬาเนาะ โอ้โห ป่าน ไอ ดี ไอ โอ เลย ไอ ดี ไอ ดี นี้เทียบเทียบกับ ไอ ดี ไอ ได้เลยเนาะทุกคนเนาะ ไอ ดี นี่เนาะ นำซ้ำอาจจะโหดกว่าซ้ำทุกคน และทางด้านปืนเอ้ยบ่แม่นปืนเสื้อเนาะสุด Heroic ซีซั่นที่ห้านะทุกคน โอ้โหสุดนี่ถือว่าหลายเติบว่ะสุดว่ะ โอ้โหซ้ำสีเลือกไซส์นะทุกคนนี่มีสุดวอร์มทุกคน อ่าทางนั้นส่งก็มีเส้นกันนะทุกคนเนาะทางนั้นส่งเนาะ ให้ไปเลือกไซส์สีทองนี่โคตรหลายว่ะส่ง โอ้โหจากวานี้ พูดนะ บ่ฮู้ว่าอัดคลิปมาจากนาทีแล้วเนาะ ไอ ดี นี่ถือว่าของหลายเติบทุกคน เลื่อนไปเบิ่งกันยาวๆกันเลยเนาะอ่าให้ไปเลือกไซส์กันสำหรับใครที่สนใจจับจองส่วนราคาแม่นจะเขียนไว้ที่คำอธิบายคลิปเด้อ ใครที่สนใจพร้อมเอาพร้อมจบหับไปเลยทุกคน เด้มี skin เกิบมี skin อย่างหลายอย่าง มีเกิบ อาร์ ยู โอ เค ถาวรเลยทุกคนเดี๋ยวไอจะให้เบิ่งเนาะเกิบ อาร์ ยู โอ เค ถาวรเนาะ ที่โอเคที่ อาร์ ยู โอ เค มันมักใส่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิบเกิบที่ไอซุ่มไปเบิดพันห้าร้อยเพชรแต่บ่ได้ถาวรนี่นะเกิบนี่นะ เดี๋ยวไอขอแต่งตัวกันเนาะ เดี๋ยวจะแต่งตัวแบบสไตล์สไตล์เก้าไอโอเนาะนี่ไอโอจะมักจะแต่งแบบนี้เนาะใส่หมวกคาบุกิทุกคน นี่ใส่เกิบนี่ไปทุกคนเกิบนี่ไอเบิร์ดไปประมาณพันห้าร้อยเพชรยังบ่ได้ถาวรนะทุกคนเนาะพันห้าร้อยเพชรบ่ได้ถาวรโอ้โหเสียไปหลายเติบว่าเกิบนี่ก็ถือว่าเป็นของที่คักเนาะงามดีเนาะเกิบนี้ แล้วก็มาเบิ่งทางด้านสุดมีสุดก๊อตจิสุด ยำยำสร้างน้อยแล้วก็สุดอีหยังสักอย่างนี่เนาะวันอ่าคริสต์มาสเนาะอ่ามีสุดผู้หญิงน้องตุ๊ดตอกตุ๊ดใต้สุดติวเซียนสุด อีหยังสักอย่างหลายเติบทุกคนกลับมาเบิ่งทางด้านกล้องก็มีกล้องให้เปิดอยู่ประมาณนี้เนาะกล้องเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะมีห้ากล้องเนาะแล้วก็แพ็คมีหนึ่งแพ็คเนาะทุกคนเนาะ อ่ากับประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ของอื่นๆทุกคนหินแปลงร่างมีสองอันเนาะแล้วก็พิมพ์เขียวของลูกซอง อีโว เนาะแล้วก็พิมพ์เขียวของปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด อี โว ทุกคน แล้วก็ทางนั้นแต้มแรงมี หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เนาะทางนั้นแต้มแรงเนาะ ก็มีประมาณนี้เลยเนาะโอ้โหซื้อเซ็ต พร้อมจบพร้อมนั้นเอาไปเลยทุกคน ไอ ดี นี่เนาะราคาแม่นจะเขียนไว้ที่หน้าคลิปนะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งคู่หูกันเลยเนาะ คู่หูนี้บอกเลยว่า มี ทุกอันเลยทุกคนคู่หู โอ้โหมีแพนกวินมีนกมีตัว นาคน้ำนี่ตัวนี้เนาะ นี่มีทุก skin คือ ไอ ดี ไอ โอ เลยเนาะ ไอ ดี ไอ โอ ก็มีทุก skin เนาะ นี่มีซีบะไอ้คนยังบ่ได้ตั้งชื่อเนาะเป็นไผที่เอาไปไปตั้งชื่อ skin ซีบะก็มีเนาะตัวหมอกตัวแมวตัวเสือจากัวตัว มีโคล่ามีคาวลี่อย่างสักอย่างนี่เนาะโอ้โหมี skin อันนี้ทุกคน โอ้โหถือว่ามีครบเนาะมีครบมีครบทางนั้นนั่นตัวสัตว์เลี้ยงนะทุกคน สามารถเอาไปจับจองกันได้เลยทุกคน โอเคนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ
Chegou a hora, solta o som.
ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่สนใจแม่นทักเข้ามาที่ inbox ได้เลยเนาะ ใครที่พร้อมจบพร้อมโอนเอาไปเลยเนาะบ่เว้ายาวเนาะทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเนาะขอบใจทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ
Chegou a hora,
สำหรับใคร ที่
solta o som.
บ่มีเงินซื้อหรือว่าจังไหนก็เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคไปแล้วทุกคนขอบใจเนาะบ๊ายบาย